ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องแหนแดง ก็หลังจากที่ผมได้นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้ดูประโยชน์ของแหนแดงนะครับ จาก ผู้เชี่ยวชาญกรมวิชาการเกษตรแล้วนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเรื่องการวิจัยเกี่ยวกับแหนแดงนะครับ ว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ เป็นทั้งพืชสดเอาไว้ตรึงออกซิเจน ในนาข้าว นอกจากนี้ก็ยังใช้ ในการเอามาตากแห้งนะครับ เพื่อใช้กับพืช ต่างๆนะครับ พืชสวนไม้ผลต่างๆได้ผลนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ในเมื่อแหนแดงมันเต็มแปลงลักษณะนี้นะครับ เรามีวิธีการขยายในแปลงใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าแหนแดง ผมตักออกเกือบทุกวันนะครับ วันละ1ครุนะครับพี่น้อง หากว่ามันแน่นเกินไปมันก็จะ เล็กนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ตอนนี้เต็มแปลงเลยนะครับ แต่เต็มแปลงผมก็มี บ่อใหญ่นะครับ เอาไว้ขยายเพื่อรองรับ นาข้าว1ไร่ใช้วัสดุ10ตันนะครับ ผมจะใช้อินทรีย์ล้วนๆนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ย จากต้นพืชสดคือแหนแดงนะครับแหนแดงเป็นประเภทเฟิร์นนะครับ แต่พี่น้องแถวนี้เขาไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู ว่าแหนแดงที่ผมขยายได้2วันนะครับ ซึ่งผมได้ตักออกไปจากแปลงนี้นะครับว่า จะขยาย ได้ มาก เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ว่าแหนแดงที่ผมขยาย ไว้ในแปลงใหญ่ ว่าจะมีลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับเป็นแหนแดงที่ผมเอามาปล่อยไว้ ในบ่อขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง ก็เป็นบ่อใหม่นะครับผมยังไม่ถึงเวลาที่จะเอาปลามาปล่อยนะครับ ผมเอามาปล่อย4ครุนะครับ จากแปลงเล็กที่ผมเพาะเอาไว้นะครับพี่น้อง ในบ่อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผม ว่าประมาณ2อาทิตย์นะครับจะเต็มเลยนะครับพี่น้องคอยติดตามดู แต่หากว่ามีปัญหาก็คือเรื่องปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยคอกผมใส่น้อย หาว่าเปรียบเทียบอัตราส่วนในแปลงเล็กนะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณ 8 ครุนะครับ ปุ๋ยมูลวัว มูลควาย แต่ก็เทียบอัตราส่วนกับแปลงเล็กแล้ว ก็ถือว่า ใส่น้อยนะครับ นี่นะครับพี่น้องคอยติดตามดูนะครับว่า แหนแดงจะขยายเต็มบ่อ ผมจะประมาณการไว้นะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ นะครับ พี่น้องครับ ก็ดูได้นะครับ บ่อก็ ลักษณะคางหมูฝั่งโน้นจะกว้างนะครับ แต่ฝั่งนี้ ประมาณ6 เมตร ทางโน้นก็ประมาณ12 เมตรนะครับ เพราะว่าเราขุดตาม เนื้อที่นะครับ เป็นเนื้อที่ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็เป้าหมายหาว่า แหนแดงเต็มตัวนี้ผมก็จะ รอน้ำฝนมาลงในที่นา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน ผมก็จะเอาแหนแดงลงนะครับ เพื่อที่จะ ได้สังเกตนะครับ ดูว่าข้าวที่ใช้แหนแดง เป็นปุ๋ยนะครับ จะมี การเจริญเติบโตเพียงใด นะครับเราจะได้เปรียบเทียบดูกับการใช้ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ พี่น้องครับ ก็พี่น้องคอยติดตามนะครับ แหนแดงนะครับ ว่าอีกประมาณ2 อาทิตย์จะเต็มบ่อนี้หรือไม่ล่ะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูแหนแดงด้วยกันนะครับ แล้วก็แหนแดงตัวนี้ผมเคยเอาไปทดลองใช้กับวัวนะครับวัวกินดีมากเลยนะครับ แล้วก็พวกสัตว์ปีกนะครับ พวกไก่พวกเป็ด อันนี้ ชอบมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้สุดาฟาร์ม นะครับขอนำเสนอแหนแดงนะครับ เราเอามาขยายในบ่อ หรือเอามาขยายในสระขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้ขยายพันธุ์เร็ว ประมาณการ2 อาทิตย์นะครับ จะเต็มบ่อนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ